โอเค วันนี้ มาจับผิดของปลอมนะ คือ จากคลิปที่แล้วที่ผมสั่งซื้อสินค้า Neohair Lotion จากทาง ออนไลน์เป็นแอปพลิเคชัน e-commerce ชื่อดังนะฮะ อันนี้เป็นของแท้จากบริษัทที่ซื้อมา ที่ผมขายประจำ ก็จะเป็นดูความต่างมันก็ต่างกันอยู่แล้ว ขวดก็ต่างกัน สิ่งที่สังเกตได้คือผมสั่งมาแล้วก็ร้านของทางตัวสินค้าปลอมเนี่ย ก็ ส่งมาจากต่างประเทศใช้เวลาประมาณ 9 วัน กว่าที่ผมจะได้รับ เดี๋ยวเปิดไฟก่อนนะ ลืมเปิดไฟ กว่าที่ผมจะได้ รับสินค้าในประมาณ 9 วัน ซึ่งพอได้รับมาแกะกล่องก็อย่างที่ในคลิปก่อนหน้านี้คือ มันเป็นของปลอม 100% เพราะว่าของแท้มันจะไม่ ขวดจะไม่เหมือนกันเลย วันนี้ก็จะมาดูครับว่ามันแตกต่างกันยังไง มาดูอันแรกเลยคือกล่องฮะ กล่อง ดูกล่องนะฮะ ความกว้าง ความยาวของมัน ไม่เหมือนกันแน่ๆฮะ ดูขนาดไซส์ละ โอ้แสงมันสะท้อนนิดนึงนะฮะ ข้างกล่องก็ไม่เหมือนกัน รายละเอียดอะไรก็ไม่เหมือนกันเท่าไหร่นะฮะ จะสังเกตตรงนี้ ฝั่งของปลอมมันจะ ยาวกว่านี้สูงกว่านิดหน่อยนะฮะ อันนี้คือของปลอม อันนี้คือของแท้ จากบริษัท แล้วก็สังเกต อีกข้อหนึ่งก็จะเป็นตัว ของปลอมเนี่ยดูง่ายๆเลย ตัวฉลากด้านหน้าขวดเนี่ยจะเป็น สติกเกอร์มาติดเลยนะฮะ แกะ คิดว่าใช้เล็บแกะได้ ในสติกเกอร์ ติดแบบ ธรรมดาไปเลย แต่ของแท้มันจะเป็นสกรีน ติดในขวดเลยนะ จะไม่สามารถลอกออกได้ อันนี้ของแท้จากบริษัท นี่ปลอมนี่แท้ คือสาเหตุที่ซื้อมาก็อย่างที่ว่าครับ เพราะราคามันถูกมาก ผมก็เลยลองดูในการสั่งซื้อดู ว่ามีความแตกต่างกันตรงไหน ส่วนรายละเอียดฟอนต์ของกล่องเนี่ย มันทำค่อนข้างที่จะคล้ายๆกัน แล้วก็โลโก้ก็ ทำ แทบจะเหมือนกันเลยนะกล่อง เพียงดัดแปลงเล็กน้อยเท่านั้นนะฮะ พอผมได้สินค้าผมก็ ทักไปบอกว่าสินค้าเป็นของปลอมนะของคุณน่ะ เพราะว่ามันไม่เหมือนในรูปเลยอะไรเงี้ย เขาบอกว่า คำตอบแรกที่บอกว่าเขาบอกว่า เปลี่ยนแพ็กเกจใหม่ เปลี่ยนแพ็กเกจใหม่ แล้วก็พิมพ์เป็นภาษาแบบ เนี่ยผมจะขึ้นให้ดูนะ เป็นภาษาแบบภาษาไทยแต่แบบเหมือนชาวต่างชาติ เหมือนแปล Google Translate แล้วก็ พิมพ์มาคุยกับผมอะประมาณนี้มันเหมือน ถ้าเป็นคนไทยก็จะรู้เลยว่ามันไม่ใช่คนไทย ที่พิมพ์ การเรียงอักษรผิดแบบนี้ ก็ไม่ใช่คนไทยมาจากต่างประเทศ เป็นของปลอม แน่ๆ แล้วก็ถามว่าผมจะส่งกลับนะ แต่เขาบอกว่าประมาณว่าส่ง พิมพ์ว่าอะไรนะ ประมาณว่าถ้าคุณแกะแล้วส่งกลับไม่ได้นะอะไรเงี้ย ไม่รับคืนนะ แต่ผมแกะ ถุงพลาสติกออกแล้ว ผมไม่รู้ว่าถ้าผมตีกลับคืนไปเนี่ย มันจะเป็นยังไง อันนี้ไม่รู้ เดี๋ยวผมจะทำเรื่องเคสการคืนสินค้าดูว่ามันได้ไหม ถ้าได้ก็ขอเงินคืนแต่เพราะว่าของปลอมผมไม่เอา ผมไม่เก็บไว้ <laughs> แล้วก็เสียเงินฟรีเลย โอ้โห เสียทั้งเวลา เสียทั้งเงินฟรี แล้วใช้ไปใช้มา ถ้าใครใช้ตัวของปลอมทดลองใช้เผื่อมัน ผมร่วงหนักกว่าเดิมหนังศีรษะมีปัญหา มันจะเป็นเรื่องใหญ่นะ ผมก็ไม่อยากทดลอง คือขวด ไซส์ มาดูขวดกันต่อ คือขวด ดูเผินๆน่ะ มันก็จะใกล้ๆกันนะ แต่ฝั่งของแท้มันจะ หนาๆกว่าแล้ว สีขวดมันจะสีเข้มกว่า ของแท้ ของแท้ของปลอม แต่มันดูแบบผอมกว่า เห็นได้ชัดดูจากมุมสูงเนี่ย มันจะผอมกว่า อันนี้ปลอมนะ คือมันเล็กกว่า และปริมาณน้อยกว่า อย่างเห็นได้ชัด โอเค เดี๋ยวลองมาลองทดสอบ กับน้ำยาดูว่าสีน้ำยาต่างกันยังไง น้ำยาของแท้เราก็รู้อยู่แล้วของแท้ เราไม่ต้องดูแล้วว่าของแท้มันจะ เดี๋ยวจะมีคลิปข้างล่างเนี่ย ให้ดูว่าของแท้น้ำยาสียังไง มาดูของปลอม ของปลอมจะเป็นยังไง มาพิสูจน์ของปลอมเลยว่าเขาทำเลียนแบบกันยังไง ผมจะใช้ จุกใสเนี่ย กรองของปลอมเลย เพราะของแท้ผมทำคลิปไว้เยอะแล้ว อย่าไปหาดู คลิปก่อนๆหน้านี้ มาเทมาดูกันนะฮะ โอ้โห สี ใกล้เคียงกับของแท้เหมือนกัน ของแท้จะเป็นสีฟ้าคราม สีฟ้าเขียวๆแบบนี้แหละ แล้วแต่อายุการใช้ ก็เรียกอะไร อายุการหมักของสมุนไพร ถ้าสมุนไพรหมักนานมันอาจจะมีสีเข้มขึ้นอะไรประมาณนี้ หรือสีจางลงอะไรประมาณนี้ อย่างนี้ก็ซวยนะครับ เพราะว่าถ้ามันทำมาเหมือนกันขนาดนี้ เราก็ไม่รู้ว่ามันอันไหนของแท้ของปลอม เอาเป็นว่าดูจากขนาดกล่องแล้วก็ เป็นหลักแล้วก็ถ้าอยากได้ของแท้ก็ สั่งกับตัวแทนจำหน่ายสะดวกสุดครับแล้วก็มั่นใจของแท้แล้วก็ ไม่ต้องมาพะวงดีกว่า อย่างนี้ตัวแทนจำหน่ายก็ราคาสมาชิกก็495 บาทเองต่างกันก็ไม่กี่บาท อันนี้ ของปลอม ไม่รู้ว่าเขาใส่อะไรมาน้ำยาเนี่ยแต่สีมันก็สีคล้ายเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นมันก็ต้องระวังให้มากกว่าเดิมเพราะน้ำยามันก็เลียนแบบ ยันน้ำยา ขวด โลโก้ทำมาแทบเหมือนกรีนเวลมีอีก มีเลขจดแจ้งมี GMP อะไรเงี้ย คือทางร้านเขาก็จะเล่นมุกประมาณว่าถ้าลูกค้าเขาจับได้ก็ จะเล่นมุกประมาณว่า ทางบริษัทเปลี่ยนแพ็กเกจใหม่อะไรเงี้ย คนที่ เป็นลูกค้าใหม่ๆเขาคงจะไม่รู้ว่าอาจจะใช่ก็ได้อาจจะเปลี่ยนเพื่อลดปริมาณกล่องลดปริมาณแพ็คพลาสติกอะไรเงี้ยแต่ที่จริงแล้วมันไม่ใช่ฮะ ย้ำตรงนี้นะฮะ บริษัทไม่มี ขนาดอื่นนะ จะมีไซส์เดียวคือตัวนี้เลย กล่องก็กล่องแบบเดิมถ้าใช้ทุกคนเป็นลูกค้าประจำจะรู้ว่าไซส์ไหน แต่เดี๋ยวก่อนนะฮะของปลอมมันไม่ได้มีแบบนี้แบบเดียวนะมัน มีขวดกว้างอีกขวดหนึ่ง ผมไม่รู้นะว่ามันเป็นยังไงผมเคยเห็นอยู่มันมีเดี๋ยวผม โชว์ในตรงนี้นะ มันจะมีหลายไซส์อยู่หลายแบบ แต่นี่ก็จะเป็นอีกไซส์หนึ่งที่เป็นของปลอม ที่ทำมาเลียนแบบ ซึ่งมองไปแล้วมันอันตรายมาก สำหรับผู้บริโภคใหม่ๆอาจจะมีคนแบบแนะนำมา Neohair นะแล้วก็ไปหาซื้อเอาเอง ซึ่งไปซื้อราคาถูกถูกแล้วก็เจอของปลอมแล้วก็ใช้ไม่ได้ผลแล้วก็โทษ Neohair ไม่ได้นะเพราะว่า Neohair ต้องซื้อกับตัวแทนจำหน่ายเท่านั้นนะฮะ อยากได้ราคาถูก ก็ติดต่อมา สมัครราคาสมาชิก จะได้495 บาท ของปลอมเยอะมากแล้วก็ หลอก คนที่เข้ามาซื้อออนไลน์ ใหม่ๆคนที่เข้าวงการออนไลน์แล้วก็ซื้อผ่านแอปพลิเคชันดังๆ บางคนซื้อไม่เป็นนะ ก็ต้องย้ำด้วยว่า บางทีเขาเอารูปของแท้มาเป็นภาพปก ให้เรารู้ว่านี่มันเป็นยังไง ซื้อเราจะได้ประมาณทรงนี้ แต่ของที่ได้คือ เป็นเงี้ย มันเจ็บใจไหมเสียตังค์ฟรีเสียเวลา รออีก ไม่คุ้มครับเสียเงิน ทีเดียวให้จบราคา 495 บาท สั่งซื้อ ได้เลยผ่านทางช่องทาง LINE Official Account King Solution นะฮะ อันนี้เป็น ช่องทางติดต่อใหม่ของผมนะฮะ เป็นราคาสมาชิก ทันที 495 บาท พูดผิด 495 บาท มีโปรโมชั่นแนะนำสินค้าแล้วก็ช่องทางใหม่เพียบนะฮะ ใครที่สนใจก็ติดต่อมาผ่านทางนี้นะฮะ ไม่ใช่ของปลอมเป็นของแท้จากบริษัทแน่นอนนะฮะ ไม่ต้องห่วง รับประกันโดยผมที่ขายมาประมาณ 4 ปีแล้ว แล้วขายมากกว่า 10,000 ขวด ไปแล้ว ตำแหน่ง คราวตำแหน่งสูงสุดของ บริษัท โอเค ของแท้แนะนำของแท้ซื้อกับตัวแทนจำหน่ายเท่านั้นครับ โอเค คลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับที่รับชม สวัสดีครับ